คลิปนี้เราจะเล่าเรื่องปาฏิหาริย์พระเครื่องของ คุณพิสิทธิ์สหโพธิกิจนะครับ อยู่เชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เล่าตรงๆเลยครับ ผมเรียกพี่พิสิทธิ์นะครับ
อ่า
พี่พิสิทธิ์เป็นใครมาจากไหนก่อนครับ
คือจริงๆแล้วผมก็เป็นชาวกรุงเทพ
ครับผม
เกิดที่ นิวออร์เลียน
ครับผม
นะ
เกิดที่ไหนนะนิวโอเดียน
นิวออร์เลียน นิวออร์เลียนตรงเยาวราช
ครับผม ครับผม
นะหัวมังกร
ครับผม
เสร็จแล้วก็ตอนที่เกิดเนี่ยก็เกิดสงคราม
ครับผม
เกิดที่หัวเฉียว
นี่ นี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ 80แล้ว
80ตอนนั้นเกิดสงคราม
เกิดสงครามเมื่อปี 85 2485 นะก็เกิดสงครามก็เลยหนีสงคราม
ครับผม ครับผม
ซึ่งนิวออร์เลียนตอนนี้ใบชาตาสามมาเนี่ยเป็นบ้านผมเกิด
ตรงใบชาบาตามสามม้าเนี่ย
เป็นบ้านผมเกิด
ครับผม
แล้วก็ สงครามเกิดปรากฏว่า เกิดมาปุ๊บรถหวอมาแล้วหวอให้หนี
ครับ
โรงพยาบาลก็ต้องให้คนหนีกลับบ้านเพราะมันลูกระเบิดจะมาลงตรงหัวลำโพงไง
ครับผม ครับผม
แล้วก็ลงผิดตรงสะพานมัฆวานก็ถูก ลูกระเบิดถล่มจนพังไงสะพานพังแล้วนี่สร้างใหม่ไงตอนหลังสร้างใหม่
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ก็เลยหนีไปถึงบางกอกน้อยเข้าไปสุดเลยไปถึงนนทบุรีนู่น
ครับ
นะแล้วต่อมาพ่อค่อยๆขยับมา อยู่ตลาดโพ
ครับ
ชีวิตสงครามเนี่ยอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งแล้วครับ
ครับผม
ก็ค่อยๆขยับมาเพราะว่าขยับถึงคลองสาน
ครับ
ก็มาอยู่ตรงวัดสุวรรณ
ครับผม
วัดสุวรรณก็แหล่งที่เติบโตตอนนั้น
ครับ
นะแล้วก็เรียนภาษาจีนที่นั่นด้วย
ครับ
นะพอโตขึ้นก็เรียนอยู่ธรรมศาสตร์
ครับ
ก็ พอดี บ้านที่อยู่เนี่ยย้ายมาจากวัดสุวรรณไปอยู่ที่ท่าดินแดง
ครับผม
ท่าดินแดงตอนนั้นเนี่ยก็มีมือซ้ายมือขวาของโกหน่ำ
ครับผม
อยู่ที่นั่น
ครับ
ทุกวันเห็นแต่เขาดูพระเนี่ยแล้วก็ไปเรียนหนังสือขึ้นรถเราอยู่ในซอยเขาอยู่ปากซอย
ครับ ครับ
ก็เลยรู้จักกันรู้จักมักจีกันเพราะคนจีนเนี่ยคุยกันรู้เรื่อง
ครับ ครับ
นะเพราะเราก็พูดภาษาแต้จิ๋วนี่แล้วรัดเหมือนกัน
ครับ
นะก็คุยกันรู้เรื่องเสร็จแล้วก็ ช่วงนั้นก็เห็นเขาเล่นพระแล้วก็มาเล่นพระมั่ง
ครับ
ก็เล่นพระวัดปากน้ำ
ครับ
ได้วัดปากน้ำรุ่นแรกตั้ง 20-30 องค์
ครับ
รุ่นแรกสวยๆแม้กระทั่งจัวตลาดโพเนี่ยถ้ามีพระสวยนะเขาก็เก็บมาให้ผมเพราะว่าผมสู้ราคา
เป็นคนมือซื้อ
มือซื้อ
ครับผม
สู้ราคานะ
ครับ
ก็เลยได้แต่พระวัดปากน้ำต่อมาหลังจาก
เดี๋ยวก็ จัวตลาดภูนี่เพื่อนกันพวกกัน
โอ้พวกกันเลย
ครับผม
เขาเมื่อก่อนก็เรียกผมย่งเฮียย่ง
ครับผม
ย่งธรรมศาสตร์มั่งย่งท่าพระจันทร์แล้วแต่ก็จะเรียก
ครับผม
เพราะเราอยู่ธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วเป็นนักกีฬาไง
ครับ
นักกีฬาของมหาลัยบาสเกตบอล
ครับผม
นะ แล้วก็สมัยนู้นก็ เราอยู่ในรั้วมหาลัยก็ทำงานกิจกรรมนอกหลักสูตรเยอะ
ครับ
นะแล้วพระเนี่ยที่เราเหตุสนใจก็เพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยมัธยมเพื่อนให้มาองค์หนึ่ง เป็นพระคงลำพูน
ครับ
สีดำ เดี๋ยวนี้ก็ ที่บ้านก็ไม่ยอมให้แขวนเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขากลัวพระมากเขาบอกว่าเอาพระเข้าบ้านเดี๋ยวผีจะเข้าบ้านด้วยก็เลยไม่ยอมแขวนไม่ยอมแขวน
ครับ ครับ
เพื่อนก็เสียใจบอกว่านี่รู้ไหมนี่เป็น
ครับ
มรดกที่พ่อเนี่ยให้มามีมรดกมีอยู่สององค์พระคงดำกับพระคงแดง
ครับ
นี่ให้พระคงดำนะรักกันมากถึงให้
ครับ
แล้วก็พูดบ่อยๆแล้วก็ไปอ้อนแม่แม่ก็ไม่ยอมให้แขวนเก็บไว้บนหิ้งก่อน
ครับ
<laughs> หิ้งเป็นศาลเจ้าไง
ครับผม
เขาไหว้ศาลไหว้เจ้ากันทีนี้ต่อมาข้างบ้าน คือเราก็เอามาอยากจะแขวนใช่ไหมก็ดูข้างบ้านหน้าร้อนเนี่ยเมษาเนี่ยมันร้อนเขาก็ถอดเสื้อกันทุกคนโอ้ทุกคนแขวนพระเต็มคอเลยแล้วก็บอกแม่แม่ดูซิเนี่ยเขาเต็มคอนะแล้วทำไมแค่องค์เดียวทำไมไม่ให้แขวน
ครับ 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 ครับ
เตือนมากๆก็เอาไปแขวนเอาไปแขวน <laughs> ก็เลยแขวน
ครับผม ครับ
พอแขวนแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์
ครับ
นะปาฏิหาริย์อะไรผมต้องไปเรียนคือเราเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือไงฮะ
ครับ
ก็ ขนาดจบป.4 เนี่ยพ่อเขาจะให้แต่งงานละอายุ14เขาบอกว่าลูกจะต้องแต่งนะเดี๋ยวไม่มีสืบทอด
ครับ ครับ
ตระกูลเราก็อ้อนแม่บอกมาให้ขอเรียนหนังสือ
ครับ
ก็พยายามเรียนหนังสือให้มากที่สุดที่จะมากได้ก็ขยันเรียนหนังสือก็ไปกวดวิชา
ครับ
ถีบจักรยาน ยืมเครือญาติจักรยานของเครือญาติถีบไปเรียนกวดวิชา
ครับ
ที่บ้านหม้อแถวไอ้วัดสุทัศน์เนี่ย
ครับ
นะโรงเรียนกวดวิชาแล้วตอนหลังก็มาเรียนบ้านหม้อเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันมีปาฏิหาริย์เยอะก็คือว่า ถีบไปเนี่ยนะ รถบางทีมีเจอคนตั้ง10 กว่า 20 คนอยู่กลางถนนเนี่ยเราก็ไม่รู้ไปเห็นเข้า ไม่ชนใครเลย
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่แปลก รถนี่นะขับไป ไอ้รถขนส่งเนี่ยนะไอ้หกล้อเนี่ย
ครับ
มันจอดกลาง สะพานเนี่ยมันจอดเบรกแล้วก็ไม่ทัน เกือบเข้าไปข้างในไม่เป็นไร เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากแคล้วคลาดอย่างเหลือเชื่อ
ครับ เอียพิสิทธิ์เรียนธรรมศาสตร์คณะอะไร
คณะบัญชีแล้วก็คณะนิติศาสตร์เรียนจบ2ปริญญา
เรียนสองวิทยา ตอนเหตุการณ์14 ตุลาอยู่ไหน
14ตอนนั้น14 ตุลาเนี่ย ความจริงอ่ะถ้าผมไม่ได้แต่งงานนะผมก็คงจะเป็นหัวหน้า
อ่า
ที่ต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาล
ครับ
เพราะว่าผมเป็นประธานนักศึกษาไง
ครับ
แล้วก็พออยู่คณะนิติศาสตร์เนี่ย
ครับ
ก็ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ยังเรียนอยู่ทำงานด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมแต่ก็ไป
ครับ ครับ
แล้วก็ไปให้เงินเฉยๆให้กับนักศึกษา
ครับ
ก็แค่นั้นนะ ก็ตอนเย็นก็กลับ
ตอนนั้นเรียนจบมาแล้ว แต่เรียน
จบเฉพาะคณะบัญชีแต่นิติศาสตร์ยังไม่ได้จบ
ครับ ครับ โอเคไปทำอะไรอยู่เชียงใหม่ครับ
ก็ เชียงใหม่ก็ไปขายเครื่อง
หลังจากเรียนจบไปนานไหมครับถึงขึ้นไปเชียงใหม่
ก็จบไปทั้งหมด จบปริญญานิติศาสตร์
ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นทนายความอยู่พักหนึ่ง
ครับ ครับ
พักหนึ่ง ก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ตั้งใจว่าจะเปิดสำนักงานตรวจสอบบัญชีแล้วก็ทนายความเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เชียงใหม่เนี่ยคนที่พูดภาษาจีนแต้จิ๋วเนี่ยมีน้อยมากแล้วในตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าล้วนแต่พูดภาษาจีน
ครับ ครับ
ก็เลยทางเครือญาติทางเชียงใหม่เนี่ย คือภรรยาเป็นคนเชียงใหม่ไง
ครับ
ก็พ่อตาเป็นหมอจีนหมอจีนจบจากปักกิ่งแล้วก็มาตั้งหลักอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะ
ครับ ครับ
ก็กะว่าแล้วมาเปิดสำนักงาน ทนายความกับพี่เมียก็ไปจบ
ครับ
รามคำแหงมาเป็น
ครับ
ทนายความ ร่วมกันแล้วก็เปิดตรวจสอบบัญชีด้วย
ครับ
แล้วทีนี้พอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าคู่เขยผมเนี่ย
ครับ
ในเชียงใหม่เนี่ยเขามีร้านไฟฟ้าอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
ก็เลยกระซิบพ่อตาบอกว่าเขาไม่มีเวลามาดูแลให้เอาร้านเนี่ย ขายให้เราเป็นผู้ดำเนินการแทนแต่นั้นตอนแรกผมก็จะไม่เอาเพราะว่า
ครับ
ผมสำรวจแล้วไฟฟ้าไม่มีทางที่จะรวยได้
ครับ
ก็เลยไม่อยากทำพ่อตาเขาก็ มีหลักวิชาการ หลักวิชาการก็คือว่า คนเรา ไม่ต้องทำ วิชานี้เราจะรวยอาจจะรวยอย่างอื่นก็ได้
ครับ
ถูกไม่ถูกนะฮะก็เราก็พูดแล้วมันจริงบางคนเนี่ย จบหมอไปเป็น รับเหมาก่อสร้างเนี่ยอย่างเชียงใหม่ อะไร อิตันไทย
ครับ
นะฮะหมออะไรที่เป็นหมอเนี่ยไปเป็นเจ้าของอิตันไทย
ครับ วิทย์ ครับผม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จริงนะพ่อตาพูดถูกเพราะว่าคือเขามีประสบการณ์เยอะไงเขาก็พูดแบบคนที่ทั่วไปที่การจะรวยได้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง
ครับ
ทำอันนั้นแล้วรวยมันอาจจะมีไส้อื่นที่ทำให้รวยได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยรับปากทำพอทำไปหน่อยเดียวก็ ทางผู้รักษาเนี่ยก็ให้ผมเป็นผู้รักษาสมทบ
ครับ
ศาลเยาวชนเด็กและเยาวชน
ครับ
ที่เชียงใหม่
ครับ
ทำอยู่ตั้ง18 ปี
ครับ
แล้วก็รับเหมาไฟฟ้าผู้ชำนาญเรื่องไฟฟ้า
ครับ ครับ
แล้วก็ ทาง หัวหน้าศาลที่เป็นเพื่อนเขายังถามเลยว่าเฮ้ยอยู่ทำไม มาทำไฟฟ้าแล้วอยู่รู้เรื่องเหรอวะ
ครับ
แล้วบอกอ้าวก็ต้องเรียนดิ
ครับ
เราเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ อยากจะเรียนหมอ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยสอบได้สักทีสอบติดวิทยาศาสตร์ก็ไม่เอา
ครับ
นะมันเป็นอย่างนี้ก็เลย จะอาจจะจิตนิสัยชอบทางหมอก็ได้นะก็เลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะโทษนะ ฮัลโหล ว่าไงครับ
สักครู่นะครับ
ครับ ครับครับ
ไอ้ลองกดพักได้ไหม
ครับสวัสดีครับ
โอเค
อ๋อ
อ่ะแล้วตอนนั้นมาเล่นพระอย่าง
ตอนที่อยู่ธรรมศาสตร์เล่นพระแล้ว
อ่า
ก็เมื่อ 2514 ใช่ไหมประกวดพระครั้งแรกในประเทศไทย
อ่า ครับ
ที่วัดอะไรนะที่ฝั่งธนอ่ะ
ครับผม
ก็แม่งานก็มี กลุ่มของอะไรนะ เดี๋ยวคุณเชียนธีรสาร
อ่า
คุณเกื้อบุญนาค
ครับ
แล้วก็ อะไรนะอีกท่านหนึ่ง
อันนั้น 14ประกวดพระครั้งแรกของประเทศไทย
ครั้งแรกของประเทศไทย
อ่า
ที่กรุงเทพ
ครับผม
นะไป อยู่ที่วัดฝั่งธนอ่ะ
ครับผม
วัดจำไม่ได้แล้ววัดอะไรนะฮะแถวบางกอกน้อยนะผมก็จำวัดไม่ได้
ครับ ครับ
ประกวดพระครั้งแรกสมัยนั้นหนูหล่อก็อยู่หนูหล่อก็อยู่วิวัฒน์เรืองพรสวัสดิ์นี่ซึ่งเป็นเพื่อนกันนะ
ครับ ครับผม
สนิทกันมากตอนนี้นะ
ครับ
มันยังไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ได้ถูกเชิญเป็นกรรมการ
ครับ ครับ
มีกรรมการที่เชิญเนี่ยมีจั้วตลาดโพมีสมศักดิ์จงสวัสดิ์แล้วก็สุดชาติ
ครับ ครับ
ชาติโคราชเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นเพื่อนกับคุณสมศักดิ์เป็นอาจารย์เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็ นอกนั้นเล็กรูปหล่อยังไม่ได้เป็นกรรมการ
ครับครับ
นะ ประจำโอรุณก็เป็นกรรมการอยู่
เป็น
เป็นกรรมการชุดแรก
ชุดแรก
แล้วผมก็ไป ตอนหลังจากปี14แล้วผมก็ไป จัดประกวดพระกับคุณเกื้อบุญนาคกับคุณธีรสารที่หาดใหญ่ที่สงขลาด้วย
ครับ
จัดมา2เที่ยวนะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ พ่อตาเขาไม่ให้ทำก็เลยไม่ได้ทำเลย ย้ายไปเชียงใหม่ก็ไม่ทำเลย
ไม่ได้อยู่ในวงการพระเลย
ไม่อยู่วงการพระใครมาเชิญก็ไม่เอา
เฮียหนำนี่เฮียหนำคนเดียวกับในวงการพระ
โกนำนี่วังแดงที่เป็นร้านทำฟันเนี่ยเขาเป็นปรมาจารย์สมเด็จนะ
โกหนำเนี่ยนะ
โกนำก็ดูในเตรียมปาวายดิ
ครับผม
เขียนโกนำนะ
ครับ
ก็เก่งทางด้านนี้
ครับ
เรื่องสมเด็จเก่งมากแล้วก็ไม่ใช่เก่งเฉพาะสมเด็จนะเก่งเบญจภาคีด้วย
ครับ ครับผม
แต่ชอบสมเด็จคือใครๆก็ถ้าเป็นลูกศิษย์แล้วก็ต้องดูสมเด็จเก่ง
ครับแล้วมีฉายาในวงการนะครับ
ใคร
เฮีย
ผมว่าโย่งนะโย่งธรรมศาสตร์โย่งทัพจันทร์ก็เรียกงั้น
ยงธรรมศาสตร์ยงท่าพระจันทร์
แล้วแต่เขาจะเรียก
ครับ เคยซื้อองค์เป็นเท่าไหร่
ประมาณ2 ล้าน
อ่า พระสมเด็จ
สมเด็จ
เคยซื้อองค์ละ2 ล้าน
ใช่
แล้วเคยขายไหมครับ
ก็แบ่งให้เพื่อนไป2 ล้านเงิน
ครับ
ก็ไม่ได้เอากำไรแต่เอากำไรเฉพาะพระ
ครับ
ได้พระมาได้หลวงปู่ทวดมา
หมายถึงว่าเพิ่มพระมา
ก็คือเป็นค่าเดินทางไง
ครับ
ค่าเดินทางก็ไม่ได้เอากำไรไงค่าเดินทางก็เอาพระหลวงปู่ทวดเขามีเยอะไงก็ได้มาแค่นั้น
ครับ ครับ นี่นะครับเฮียพิสิทธิ์ โย่งท่าพระจันทร์
โยงท่าพระจันทร์หรือยงท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์
โย่งธรรมศาสตร์
ในรั้วธรรมศาสตร์นี่ก็ผมเป็นนักกีฬา
ครับ
บาสเกตบอลแล้วก็เคยไปต่างประเทศแข่งต่างประเทศหลายครั้ง
ครับ ครับ
นะแล้วก็เป็นตัวที่ จัดโขนธรรมศาสตร์
ครับ
ให้กับอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช
ครับ
สนิทกันมาก
สมัยตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
สมัย สนิทกันมากแม้กระทั่ง ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยไปอยู่เชียงใหม่นะใครก็เข้าไม่ได้นอกจาก ผมเนี่ยเข้าได้
ครับ
ก็ผมก็จัด สร้างพระหยก
ครับ
ให้กับทำธรรมศาสตร์ที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็เอาเงินที่กำไรเนี่ยผมเป็นคน ยืมเงินแบงก์มานะเงินธนาคารมาแล้วก็มาจัดสร้างพระ
ครับ
ผ่านตั้งนายกตั้งหลายสมัยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับ
พอเป็นนายกใหม่ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาเรือนจำเพราะว่า พี่ก็ไม่มีความรู้นะ พี่ไม่มีความรู้ไม่เป็นไรแต่ทำให้สมาคมเสียหายหรือเปล่า นะก็สมาคมไม่ได้เสียหายเสียหายคือผมเพราะว่าผมเนี่ยนะไปยืมเงินมา
ครับ ครับ
ผมก็ต้องจ่ายทั้งดอกทั้งต้น
ครับ
แล้วสมาคมเสียหายยังไงไม่ได้เสียหายเพราะนั้น พี่ต้องเชื่อผมแต่ผมจัดได้
ครับ
นะก็เลยเขาบอกเวลาประชุมนะจะต้องยืนยันว่าผมจัดได้นะ
ครับ
อย่าไปบอกว่าไม่มั่นใจนะว่ามั่นใจสมาชิกเขาแอนตี้ทุกคนอ่ะเพราะไม่มีความรู้ไง
ครับ ครับ
นะก็เลยจัดขึ้นมา
ครับ
พอจัดขึ้นมาทุกคนก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา บางรายสามราย ถ้าเสียหายทำไง ผมก็บอกว่าผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเขาบอกว่าโอ้ยพูดเรื่องวาจาบอกเอ้าลงเป็นลายลักษณ์อักษรไปเลยเพราะรุ่นพี่เนี่ยพวกนี้นะ
ครับ อ่า
อย่าพูดเลย
หมอ
หัวหมอแล้วก็ไม่เคยช่วยเหลือสมาคมเลย ที่ผมไปช่วยเพราะอะไรไปรับปากหัวหน้าศาลไงหัวหน้าศาลเป็นนายกสมาคมแล้วย้ายไปนะ
ครับ ครับ ครับ
ชื่อเสริมศักดิ์พัทธุระ
ครับผม
นะ ก็ เขาก็เรียกผมมาที่สนามบินบอกมาคุยกับส่วนตัวเลย
ครับ ครับ
มองแล้วศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เนี่ย ในเชียงใหม่ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือสมาคมนี้ได้นอกจากคุณคนเดียว
ครับ
ผมไม่ใช่คนรวยนะผมเป็นคนจนนะ
ครับ
ไม่รู้ถ้าไม่รับปากผมเนี่ยผมจะเสียใจตลอดชีวิต
ครับ
เอาสามก๊กมาตีเลย ผมก็รู้เราทำไงดีก็ต้องรับปากรับปากก็ต้องหาเงิน
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นก็เชิญอาจารย์คึกฤทธิ์มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสร้างพระหลวงปู่ล่าตาทิพย์ปลูกเสก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วผมก็ถามทางชมรมในกรุงเทพเนี่ยอย่างชมรมของไอ้ละวิชมรมของใครต่อใครเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไปถามแต่ละคนเฮ้ยดีดีอันนี้1,000 องค์อันนี้ 1,500 องค์
ครับ
อันนี้500โอ้รวมแล้วต้อง 3-4 พันองค์ละ
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปหา คุณวิรุณเตชะไพบูลย์
ครับ
คุณวิรุณเตชะเคยรับปากผมเคยมาเชียงใหม่มาดูพระผม
ครับ
2 คืน 3 วัน
ครับ
ดูแล้วดูอีกพอขึ้นเครื่องบินให้ไอ้โยงมึงมาตอนเช้าๆเอาพระชุดนี้มาให้กูดูอีกทีนะ
ครับ
ก่อนจะไปเขาว่าไงนะเฮ้ยโยง นายนี่มีบุญนะ
ฮะ
พระสวยๆเนี่ยผมยังไม่มีอย่างนี้เลย
ครับ
คุณได้มาเนี่ยเหลือเชื่อเลย
ครับ
นะ แค่นั้นแล้วบอกมีอะไรให้ผม
เฮียครับ ครับ
ให้มีอะไรให้ผมช่วยผมยินดีช่วยคุณเต็มที่
ครับ
จะชวนผมเป็นผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อที่ธนาคารศรีนครอีก
ครับ
ผมก็บอกผมคงไม่ไปแล้วกรุงเทพไม่ไปแล้วก็อยู่เชียงใหม่นี่แหละ
ครับ ครับ ทุกวันนี้เก็บพระเพื่ออะไรครับ
ผมเก็บพระนะหนึ่งเราอนุรักษ์เรื่องพระ
ครับ
นะแล้วพระเหล่านี้นะเป็นพระที่หายาก
ครับ
แล้วก็มีพุทธคุณสูง
ครับ
ผมบางทีก็แจกเขาไปแจกฟรีนะ
ครับ
บางทีก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาเช่าในราคาถูก
ครับ
ให้เขาไป เอาไปใช้แล้วก็เกิด
ครับ
ปาฏิหาริย์ขึ้นมา ปาฏิหาริย์ขึ้นมา ทำไมนะวะเราต้องการคือสมเด็จเนี่ยมีพุทธคุณมากมากเหลือเกินปาฏิหาริย์เพื่อจะให้เขานับถือศาสนาพุทธ
ครับผม
แล้วก็บางรายเนี่ยอ้าวพอมีพุทธคุณแล้วก็ค้นคว้าเรื่องศาสนาไปถึงแก่นแท้อริยสัจสี่
ครับผม ครับ
ตามที่ นายกท่านนี้ท่านพูดไว้จริงไม่จริงอริยสัจสี่
ครับ ครับ
นะจะได้รู้แก่นแท้ของศาสนาพุทธเพราะศาสนาพุทธเราจะอยู่ยืนนานตลอดไป
เนี่ยครับมองยังไงครับว่าคนเล่นพระสมเด็จไม่เหมือนกันทุกวันนี้
การเล่นพระไม่เหมือนไม่ใช่อะไรหรอกเกิดจาก ต้นฉบับที่ผ่านไปอย่างโกนามเนี่ยเขาเล่นทุกพิมพ์
ครับ
นะขอให้แท้ตามอาจารย์ก้าเนี่ยแบบเดียวกัน
ครับผม
นะ สไตล์แบบเดียวกันแต่บางคนเนี่ยอาจจะเห็นแก่ตัวหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ศึกษาอย่างท่องแท้
ครับ
เรียนจากต้นฉบับมาว่าเอ้ยพระนี่มีกี่พิมพ์มีพิมพ์เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วนะมันมีเยอะ
ครับ ครับ
นะสมัยผมเป็นกรรมการรับพระสมเด็จครั้งแรกนะ
ครับ
พิมพ์อะไรก็ได้ขอให้แท้
ครับ
นะ
นี่เคยเป็นกรรมการรับพระประกวดพระรุ่น
ครับ
คิดไหมว่าวงการพระจะบูมถึงขนาดนี้
คิดสิครับเพราะว่า
แต่ก่อนในตอนที่รับพระตอนนู้นอ่ะตอนปี 14อ่ะ
คิ ดผมคิดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
ครับ
พระสมเด็จนะถ้าใครได้ฟลุกปีหนึ่งนะ2 องค์แล้วว่าเก่งมากแล้ว
ครับ
แต่ต่อมาตอนช่วงหลังที่ผมมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม มาอยู่เชียงใหม่เมื่อปี221นะฮะ
ครับ
21หลังจากนั้น อีกประมาณ10 ปี
ครับ
นะฮะก็มีพระสมเด็จทะลักออกมาเชียงใหม่เยอะเลย
ครับ
ไม่รู้มาจากไหนรู้เป็น
ครับ
ทั้งพระหลวงพ่อแก้วเลยหลวงพ่อแก้วก็คือวันซึ่งหายากมากใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมมาแกล้งไอ้เล็กรูปหล่อด้วยเฮ้ยไอ้เล็กเฮ้ยพระปิดตาตรงนี้ที่ไหนวะ
ครับ
ผมยังไม่รู้เลยว่า เฮียอันนี้มันหลวงพ่อแก้วนะเฮียได้มายังไง
ครับ
เฮ้ยกูแตกที่เชียงใหม่กูไหนกูไหนเฮีย มันมีกูไหนอะกูชาวบ้านที่วะ
อ่า
หัวเราะกันเป็นแถวเลย
ครับ
เห็นไหม
นี่นะครับซีกับ คนรู้จักคนในวงการพระบานไทย
โธ่ก็เพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ
ครับ นี่ครับอยากพูดถึงอะไรกับคนวงการพระนิดนึงครับ
ก็วงการพระเดี๋ยวนี้ก็ คนที่รุ่นเก่านะ
ครับ
ก็เล่นพระก็ รู้สึกว่าจะดีขึ้น
ครับ
ยอมรับรุ่นใหม่ขึ้นมาเพราะว่า มัน การดูพระเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูพิมพ์คุณกำหนด ไม่กี่พิมพ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันฟ้องก็เนื่องจากว่าเนื้อมวลสารเหมือนเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่ไปจำกัดพิมพ์ทำไมไม่เอามวลสารเป็นหลัก
ครับ
นะพิมพ์ทีหลัง
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้ามวลสารเหมือนกันทุกอย่างแล้วพิมพ์จะเป็นพิมพ์อะไรก็ได้คือแท้ทั้งนั้น
ครับ
จริงไหมครับ อันนี้คือวงการรุ่นเก่าก็บางคนก็ยังยอมรับอยู่นะทุกวันนี้ยอมรับไปเรื่อย
ยอมรับเนื้อ
ยอมรับเนื้อ
ครับผม
เพราะนั้นพิมพ์อะไรก็คือแท้
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งเดี๋ยวนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาก้าวหน้าไปแล้ว
ครับ
นะ
เชื่อขนาดไหนครับว่าการพยายามพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
เชื่อได้สิครับเพราะว่าเรื่องพลังยังเชื่อเลย
ครับ
ผมเมื่อก่อนทำอัญมณี
ครับ
นะฮะอัญมณีนะฮะ มา10 กว่าปี
ครับ
นะฮะ อัญมณีเนี่ยผมค้นคว้าโดยจากไหน โดยจาก คือเผอิญผมเนี่ย ไปฝึกสมาธิจิตมา
ครับ
ผมเลยรู้ว่า อัญมณีก็ตามพระก็ตามมีพุทธคุณไหม
อันนี้จากที่เขาเรียกว่าจากพุทธคุณก็ศึกษา
มองก็ออกแล้วไม่ต้องดูไม่ต้องนั่นแล้ว เชื่อไหม
นี่นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เล่นพระคือเล่นพิมพ์เล่นเนื้อเรียบร้อยแล้วเชื่อ
ดูพุทธคุณด้วย
ดูพุทธคุณด้วย
สมัยนั้นเขาจะมาล่อผมเลย
ครับ
อูรักบ่อรักไอ้ตอนที่ผมเป็นกรรมการอ่ะ
ครับผม
ไอ้หลายคนเซียนพระเนี่ย
ครับ
โอ้ยไอ้ย่งอูรักบ่อรักเนี่ย
แปลว่า
มีแรงกับไม่มีแรง
มีแรงกับไม่มีแรง
คือพระมีพุทธคุณไหมเนี่ยอะไรเงี้ยมองพระก็รู้เลยว่ามีไม่มี
ครับ
อันนี้พุทธคุณอ่อน
พูดได้เลยอ่อน
ผมบอกเลยพุทธคุณอ่อน จริงๆไม่ได้กหลอกคุณ
ครับ
แล้วอัญมณีเหมือนกันผมค้นพบเพราะ มีพุทธคุณมีพลังวัดจักรวาลเนี่ย
อ่า
ผมชำนาญเรื่องนี้แม้กระทั่งไปถึงจันทบุรีเนี่ยร้านพลอยต่างๆเนี่ยนะรู้จักผมหมด
ครับ
บางรายนะอุตส่าห์ยกทั้งหมดที่มันสวยที่สุดในพลอยในจันทบุรีสะสมมาตั้งแต่สาวจนถึงแก่นะ
ครับ
ยกไปที่โรงแรมมาให้ผมดูเลยเป็นร้อยๆเม็ดเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ชิ้นเดียวที่ดี
ครับ
นอกนั้นไม่มีพลังอ่ะ
ครับ
เขาเอาไปขายหมดเหลือแต่ชิ้นเดียวนี่คิดดูดิ เพชรเหมือนกัน
นี่ เนี่ยเฮียโย่งใช้ฉายาว่าอะไรโย่งท่าพระจันทร์หรือธรรมศาสตร์
ก็แล้วแต่เขาจะเรียกผมก็ไม่คือคนเรียกเนี่ยนะผมก็ รับทั้งนั้นอ่ะใครจะเรียกอะไรก็ช่างนะผมไม่ใช่ว่าจะต้องมากำหนดว่าผมเป็นโย่งธรรมศาสตร์โย่งธรรมศาสตร์มีสองท่านนะ
อ่า
ท่านหนึ่งอยู่มหาชัย
ครับ
เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะเรียนนิติศาสตร์
แต่โย่งท่าพระจันทร์มีคนเดียว
<laughs>
แต่ก่อนนู้นตลาดท่าพระจันทร์เกิดยัง
ท่าพระจันทร์ตอนที่ผมเล่นนะก็อยู่มหาธาตุ
อ่า
แล้วต่อมาก็ย้ายไปอยู่ท่าพระจันทร์ วัดราชรัตดาแล้วก็ท่าพระจันทร์สองแห่ง
ครับ
โกยวนเนี่ยเราก็รู้จักก็ดี
ตอน ครับ
ซื้อผ้ามันเยอะ
ครับ โกอะไรนะครับ
โกยวน
โกยวน
อยู่อุตรดิตถ์นะ
อ๋อ
รู้จักไหม
ครับ
ก็ แม้กระทั่ง คุณมนตรีเนี่ยเซียนพระเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นมือปืนให้กับใครมีมือให้กับชวลา
ครับ ครับผม
นะนั่นก็ธรรมศาสตร์รุ่นก่อนผม
ครับ
ก็มีพระสมเด็จเยอะนะแล้วก็ตอนหลังมาเป็น ดูให้กับทางอะไรที่ขายรถอ่ะ
เบนซ์ทองหล่อ
ไม่เป็นทางหล่อคุณอะไรที่มีตอนนี้มาอบมา พิสูจน์พระว่าแท้รับรองพระ
ครับ
ที่มีข่าวเรื่องหมอเนี่ยที่ฟ้องร้อง
อ๋อเฮียกุย
เฮียกุ
ครับ
ยตอนนั้นยังได้ไม่เป็นเลยไปท่าพระจันทร์เนี่ยมองไอ้มนตรีเอาพระมาให้ก็เจ้า
ครับ ครับ
เฮียกุยยังไม่เป็นเลย
ครับ นี่นะครับเซียนพระตอนนี้เฮียโย่งท่าพระจันทร์อายุเท่าไหร่แล้ว
80ครับ
80
2485ก็80พอดีก็
2485
ครับ
นี่นะครับเล่าเรื่องจะมีงานการฝึกอบรมเรื่องสองพระที่ไหนยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ยังไงนะ
ที่เฮียโย่งจะจัดที่เชียงใหม่ได้ยังไงครับ
อ๋อก็เพราะว่าได้รับความเมตตาจากอาจารย์กล้า
ครับ
เขา มีความคิดเหมือนกัน
ครับ
คือความคิดว่า พระสมเด็จเนี่ยควรจะเผยแพร่ที่ประเทศจีน
ครับ
โดยมากประเทศจีนเนี่ยที่แผ่นดินใหญ่เนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งฮ่องกงเซินเจิ้นเนี่ยนะ
ครับ
ก็เชื่อเรื่องพระสมเด็จอย่างมากเลยถ้าพูดถึง
ครับ
แต่ ราคาก็แพงมาก
ครับ
เขาก็อยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าดูยังไงถึงแท้และไม่แท้
ครับ
นะแม้กระทั่งสิงคโปร์มาเลเท่าที่รู้มาเนี่ยทางจีนก็รับทราบเอามาคืนพระสมเด็จให้ประเทศไทยนะที่ไปหลอกเขาเนี่ยโอ้มันต้องเป็นพันล้านเท่าที่รู้นะเป็นพันล้านเลยนะ
ครับ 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 เขาโดนหลอกไป
นั่นหลอกก็มาคืน
ครับ
พระคืนได้แต่เงินคืนไม่ได้
ครับ <laughs> พระ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
พระคืนได้แต่เงินคืนไม่ได้
ครับ
ก็ยังขำยังติดอยู่อะเท่าที่รู้นะ
ครับ
ก็อย่างนี้แหละมันอยากเขาอยากรู้ว่าแล้วแท้ๆมันหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
เราควรจะเผยแผ่ให้เขารู้
ที่คนจีนเขาเล่นจับพลังไหม
จับที่ครับ ยกตัวอย่างเมื่อก่อนโควิด
ครับ
ตอนโควิดมาใหม่
คนจีนฟังนะครับคนจีนเล่นจับพลังมากกว่าเรา
ๆถูก แต่ ของเขาเนี่ยเอาลัทธิเต๋าไง
อ่า
พวกเล่นลัทธิเต๋าก็มันก็มีพลังอันหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่
เขาเอาคนในลัทธิเต๋ามาจับ
มาจับเลย
ครับ
ที่ฝึกพลังจิตเนี่ย
ครับ
มาจับเลย มี
ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้นะครับอีกหน่อยเนี่ย
สบายมาก
ครับ
ผมสบาย
อ่า
ผมจะทำให้ดูผมสบายเพราะว่า
ครับ
ผมก็มีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
พระผมทุกองค์เนี่ยจะต้องมีพลัง
ครับ
แท้ไม่เอาเอาเฉพาะแท้แล้วมีพลังด้วย
ครับ
ผมทำอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เป็นกรรมการแล้ว
แท้ต้องมีพุทธคุณด้วย
ถ้าไม่มีพุทธคุณผมไม่แขวนหรอก
ครับ
จริงๆไม่ได้โกหกคุณหรอก
แสดงว่าคนที่เล่นสายจับพลังเขาก็เดินทางถูกของเขา
ก็ถูกแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าพระสมเด็จหน้าตาเป็นไง
ครับ
รู้แต่ว่าอันนี้พระลังเดน่าจะเป็นแท้
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะทุกวันเนี่ย พระสมเด็จที่ปลอมเนี่ยนะเขาก็ไปปลุกเสก
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เอามาโอ้โหพุทธคุณดีมากเลยพอจับแต่อย่างผมเนี่ยเทส
ครับ
2-3 ครั้งเนี่ยอาทิตย์เดียวหายหมดเลยหนีหมด
ครับ
ไม่มีละ หนีหมดแสดงว่า เป็นการปลุกเสกมาจากที่อื่น
ครับ นี่นะครับเซียนพระในวัย 80
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ